ไปดูน้ำท่วมมุมไบกันก่อนครับคุณผู้ชมที่เคารพครับเพราะสัปดาห์นี้ผมนำเสนอน้ำท่วมที่เรียกว่าหนักหนาสาหัสเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็นำเสนอเรื่องของ อินเดียกับปากีสถานซึ่งติดกันเนี่ยนะ แล้วก็ทำเอาผู้คนเสียชีวิตไปร่วมห้าร้อยเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นำเสนอเรื่องของน้ำน้ำแล้วก็ความร้อนจัดใน ยุโรปแล้วก็ในญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็จีนนี่ก็หนักหนาเลยทีเดียวคราวนี้ไปดูน้ำท่วมมุมไบกันหน่อยนะครับซึ่งเป็นเมืองที่สำคัญกันเลยทีเดียวเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเมืองมุมไบซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินของอินเดียนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ยังคงเผชิญกับฝนตกหนักมาอย่างต่อเนื่องนะครับในวันนี้นะครับสิบเก้าสิงหาคมส่งผลให้ทั้งเที่ยวบินกว่าสองร้อยห้าสิบเที่ยวบินประสบกับการดีเลย์หรือว่าล่าช้าลงไปนะฮะเอ่อหรือว่านะฮะบางทีก็ไม่ใช่แค่ delay แต่ว่ายกเลิกเที่ยวบินกันเลยทีเดียวคือ cancel อีกทั้งทำให้รถไฟหลายขบวนเนี่ยนะครับนะฮะเข้าเทียบสถานีนั้นล่าช้ากว่ากำหนดนะครับและการจราจรก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักอันเนื่องมาจากที่ว่าน้ำท่วมขังบนท้องถนนนะครับสำนักข่าวซินหัวมีการรายงานบอกว่านะครับบนถนนนะครับหลายสายทั่วเมืองมุมไบนั้นนะครับมีรถยนต์เป็นจำนวนมากนะครับจอดนะครับนะฮะเสียนะฮะอยู่ในน้ำที่มันสูงในระดับเข่าถึงเอวโอ้โหระดับเข่าถึงเอวนี่ถ้าเป็นรถเล็กก็เรียบร้อยแล้วครับนะในขณะที่สื่ออินเดียเองเนี่ยนะฮะก็มีการนำเสนอภาพข่าวจากรถบัสคันหนึ่งนะครับนะฮะ ซึ่งจมอยู่ในน้ำบางส่วนและยังมีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับจะต้องนะฮะเข็นรถนะฮะของตนเองนั้นฝ่าถนนที่น้ำท่วมอย่างหนักนะครับทางด้านของ เขาเรียกว่านายสถานีรถไฟหรือด้านนอกสถานีรถไฟนะที่เรียกกันว่าคูล่าเนี่ยนะครับนะฮะเขาก็ นอกจากนี้ยังมีรายงานนะทางทีวีมีการระบุบอกว่านะครับนะฮาร์เบอร์ไลน์นะครับนะซึ่งเป็นบริการรถไฟท้องถิ่นนะของเมืองมุมไบต้องมีการหยุดให้บริการอันเนื่องมาจากที่ว่ารางรถไฟจมอยู่ใต้น้ำนะครับยังมีโรงเรียนนะฮะมีวิทยาลัยและก็สถาบันการศึกษาอื่นๆทั่วเมืองมุมไบเนี่ยนะครับจะต้องปิดทำการอันเนื่องมาจากที่ว่านะฮะฝนนั้นจะยังคงตกหนักต่อเนื่อง อย่างน้อยไปจนถึงช่วงเย็นของวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะในขณะที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาของอินเดียนะครับหรือว่า แอล เอ็ม ดี เนี่ยนะครับยังคงมีการประกาศเตือนเรื่องของการ ยกระดับภัยนะครับเป็นสีแดงเพื่อที่จะให้ประชาชนนะฮะได้รับมือกับฝนที่ตกอย่างหนักนะถึงหนักมากเป็นวันที่สามต่อเนื่องกันฝนตกสามวันสามคืนน่ะว่ากันอย่างนั้นนะและนอกจากนี้สื่อท้องถิ่นของอินเดียเองยังรายงานว่าเมืองมุมไบนั้นนะฮะมีปริมาณน้ำฝนที่สูงกว่าห้าร้อยมิลลิเมตรในช่วงระยะเวลาแปดสิบชั่วโมงว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะตกรวมกันไปแล้วห้าร้อยมิลลิเมตรเข้าไปแล้วว่ากันอย่างนั้นโดยสำนักข่าวนะฮะเอ่อเขาก็รายงานออกมาผมก็เลยสะท้อนให้ท่านเห็นนะครับว่าจะเป็นนะฮะเมืองยากจนหรือเมืองร่ำรวยก็แล้วแต่เนี่ยนะฝนฟ้าเขาไม่ได้สนใจหรอกครับผมจะบอกให้มาดูฝนฟ้าบ้านเรากันสักหน่อยก็แล้วกันเนี่ยนะครับนะ กรมอุตุบ้านเรานี่เองนะครับมีการประกาศว่านับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนั่นก็คือวันพฤหัสบดีพรุ่งนี้วันพุธนะวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปจะมีมรสุมเข้าและฝน จะตกเพิ่มขึ้นเสี่ยงที่น้ำจะท่วมคราวนี้น่าจะเป็นของแท้นะครับเออผมกลับเรียนเพราะวันสองวันนี้ดูเหมือนว่าฝนมันจะเบาลงไปหน่อยนะแต่ว่าเขาจะให้โอกาสอีกวันหนึ่ง <laughs> วันพฤหัสนี้เป็นต้นไปเลยเนี่ยนะครับมรสุมจะเข้าแล้วครับพี่น้องข่าวจากทางด้านของกรุงเทพธุรกิจนะครับบอกว่าพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยามีการประกาศว่าช่วงปลายเดือนคือนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมไปจนถึงสองกันยายนยาวๆเลยนะสองอาทิตย์เลยนะว่ากันอย่างนั้นสองสัปดาห์เลยนะ มรสุมจะเข้าไทยและก็จะมีฝนตกเพิ่มขึ้นนะฮะโดยตกหนักเบาสลับกันเป็นช่วงๆในหลายพื้นที่ก็จะเสี่ยงต่อน้ำท่วมฉับพลันกรมอุตุนิยมวิทยานะครับมีการพยากรณ์อากาศของประเทศไทยช่วงปลายเดือนนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมคือวันพฤหัสบดีนี้นะฮะไปยาวๆเลยจนถึงสองกันยายนก็คือสองสัปดาห์เต็มมรสุมเข้าไทยเขาโค้ดคำพูดไว้ซึ่งจะมีฝนตกที่เพิ่มขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็นะอาจจะมีหนักสลับเบานะฮะกันเป็นช่วงๆในหลายพื้นที่จะเสี่ยงต่อน้ำท่วมฉับพลัน อัปเดตนะฮะเรื่องของนะฮะผลการพยากรณ์อากาศนะฮะ รายวันนะฮะให้อัปเดตในทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงคือทุกวันนับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะฮะเจ็ดนาฬิกาจนถึงเจ็ดนาฬิกาวันรุ่งขึ้นเขาอัปเดตเขาเรียกว่าให้อัปเดตยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทีเดียวและนะฮะ ลมที่ระดับนะฮะ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะฮะ เอส พี เอ เนี่ยนะครับนะฮะหรือเก้าหรือเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยนะครับนะฮะ สิบห้าวันล่วงหน้าในระหว่างเวลาวังวันที่สิบเก้าสิงหาคมคือวันนี้ไปจนถึงสองกันยายนนี้เนี่ยนะครับนะฮะเขาบอกกันว่านะครับศูนย์พยากรณ์อากาศนะฮะใน ระยะทางจากยุโรปเนี่ยนะครับนะฮะวิเคราะห์นะฮะเขาเรียกว่าผลจากแบบจำลองคือฝรั่งนี่เขาก้าวหน้ากับเราอยู่แล้วแม้แต่เรื่องของพยากรณ์อากาศศูนย์พยากรณ์อากาศของยุโรปเขาวิเคราะห์บอกว่าจะมีเฉดสีแดงซึ่งหมายถึงฝนหนักสีเขียวหมายถึงฝนที่ตกเล็กน้อย ช่วงปลายเดือนนับตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมถึงต้นเดือนกันยาคือสองกันยายนจะมีฝนนะฮะตกกระจายที่เพิ่มขึ้นหนักเบาสลับกันเป็นช่วงๆดังที่ผมบอกนะครับและจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และยังมีร่องมรสุมที่จะไปยังพาดผ่านทำให้ท้องฟ้า นะเขาเรียกว่ามีสภาวะของฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกสะสมฝนฟ้าคะนองว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้แล้วก็การใช้รถใช้ถนนต้องใช้ด้วยความระมัดระวังฝนที่ตกจะทำให้ถนนลื่นนะครับงานกลางแจ้งช่วงนี้จะต้องมีการเตรียมเต็นท์เตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนนะครับนะตัวเกษตรกรอ้าวมาทางเกษตรกรของเราบ้างก็ควรที่จะหาแหล่งกักเก็บและสำรองน้ำโดยเฉพาะนะครับในพื้นที่ที่มีฝนน้อยในช่วงที่ผ่านมาในระยะนี้ยังไม่มีสัญญาณในเรื่องของการก่อตัวของพายุหมุนฝั่งแปซิฟิกว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับนะ พายุหมุนเขตร้อนเนี่ยนะครับที่มันจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยแต่มักจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะก่อตัวนะฮะในทะเลจีนใต้และก็ในมหาสมุทรนะฮะ แปซิฟิกฝั่งตะวันตกนะฮะตลอดทั้งจะมีการเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งประเทศเวียดนามเป็นระยะระยะซึ่งก็จะเป็นสภาวะที่เป็นปกติในช่วงฤดูฝนโดยฝนนั้นมักจะตกชุมนะฮะในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยายนนี้เข้าแล้วนะฮะนี่เดือนสิงหาคมกลางเดือนแล้วเนี่ยนะครับนะก็ยังจะต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะฮะตามนะฮะการประกาศนะฮะข้อมูลใหม่ๆนะฮะซึ่งจะใช้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในเรื่องของการติดตามและก็การเตรียมตัวในสภาพภูมิอากาศด้วยกันโดยภาพรวมแล้วก็คือ มันหยุดมาเขาเรียกว่าไม่ตกหนักมากเนี่ยมาสักสองวันแล้วนะฮะพรุ่งนี้ก็จะอยู่ที่วันหนึ่งวันมะรืนนี้นะครับก็จะหนักไปจนถึงต้นเดือนกันยาแต่ต้นเดือนกันยาเดียวก็ใช่ว่ามันจะเบาลงนะเพราะว่ามันอาจจะเสริมเพิ่มเติมอีกและอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะครับว่าผมแอบได้ยินมาจากนักวิทยาศาสตร์ทางอุตุนิยมวิทยาบอกว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะครับปลายปีอาจจะมีลานินญาบางคนบอกว่าเอ๊ะ ปกติแล้วเอลนินโยก็ไปแล้วลานิญาก็มาแล้วภาวะเป็นกลางมันก็น่าจะวนมาทางเอลนินโยอีกเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับเราต้องติดตามการพยากรณ์อากาศให้เขาเรียกว่ากระชั้นหรือถี่มากยิ่งขึ้นแล้วลานิญาเพิ่งไปต้นปีตอนนี้ภาวะปกติซึ่งก็นับว่าฝนเยอะอยู่แล้วถ้าปลายปีลานิญามาอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะขอเตือนเกษตรกรนะครับนั่นก็คือว่าฝนฟ้าดีอย่างนี้คุณไม่ต้องไปหาปุ๋ยเคมีมาใส่มากความไปหรอกเพราะยังไงต้นไม้มันก็เจริญเติบโตนะฮะเพราะยังไงเสียมันมีฝนมันมีน้ำเยอะแยะเนี่ยนะครับเอ่อมันนะฮะปาล์มยางอ้อยต่างๆในนี้ไม่ได้ข้าวนะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีให้มันเยอะหรอกครับ มันก็โตอยู่แล้วสำคัญก็คือว่าถ้าเรากลัวว่าเอ๊ะอาหารมันจะไม่พอเพราะเราติดในการใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ย เราก็วัดดินซะก่อนดิพี่ เอาไอ้แท่งวัดดินเนี่ยหรือ พี เอช meter เนี่ยไปวัดดินดูแล้วถ้าดินเป็นกรดเราก็ปรับสภาพดินโดยการเอา พี เอช สิบเอ็ด plus หรือ พี เอช สิบสอง หรือดูลงไม้ห้าร้อยของที่ไปไปปรับดินซะแล้วพอปรับดินเสร็จสับเรียบร้อยเราก็ยังกลัวว่าเอ๊ะปรับดินแล้วมันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นแน่ๆแต่กลัวว่าอาหารจะไม่พอแทนที่เราจะใส่ปุ๋ยเคมีเยอะๆสมมุติว่าไร่ละกระสอบเราก็เหลือสามไร่กระสอบแล้วก็เอาปุ๋ยถ้ำมะขาวมาใส่ไร่ละกระสอบปุ๋ยถ้ำมะขาวกระสอบละสี่ร้อยบวกบวกปุ๋ยเคมีกระสอบละพันสองบวกบวกมันห่างกัน สามสี่ เท่าตัวนะพี่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในขณะที่ราคาพืชผลทางด้านการเกษตรถูกพี่จะไปยังคงดั้นเมฆใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพงๆอยู่ทำไม ผมกราบเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันเนี่ยนะฮะมิติที่ผมบอกว่าน้ำท่วมแล้วถ้าท่านใส่ปุ๋ยเคมี แม้แต่คืบเดียวเนี่ยน้ำก็เอาปุ๋ยเคมีเปรียบเสมือนกับพัดเอาเงินท่านไปกินด้วยแต่ถ้าท่านใช้ปุ๋ยธรรมคาวทำแบบปุ๋ยฝังอันเนี้ยรอดหรือถ้าลดการใช้ปุ๋ยเคมีเพราะน้ำมันเยอะอยู่แล้วมันทำให้พืชมันเจริญเติบโตอยู่แล้วท่านก็ใช้สารปรับปรุงดินวัดดินก่อนนะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยน้ำขาวทั้งใบปุ๋ยเขียวปุ๋ยม่วงน้ำส้มผลไม้หรือจะเฉพาะปุ๋ยม่วงน้ำส้มผลไม้ก็ได้อย่างนี้ไม่ทำให้ผลผลิตเสียหายอย่างนี้จะทำให้ทางด้านของต้นทุนของท่านก็ถูกลงพรุ่งนี้ผมจะไปที่อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีจะเอาข่าวมาบอกกับท่านว่า พื้นที่สิบห้าไร่เขาปลูกข้าวนาปลังรอบสองซึ่งราคาถูกเหลือเกิน นะฮะตันละ ห้าพัน กว่าๆเนี่ยแต่เขายังได้กำไร ถึงไร่ละ สองพัน กว่าบาทสิบห้าไร่เขาได้กำไรเกินกว่า สามหมื่น หรือเกือบ สี่หมื่น บาทเป็นอย่างไร ซึ่งจะได้เป็นโมเดลให้กับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังจะปลูกข้าวนาปีอยู่ณตอนนี้ที่เรียกว่าปลูกวันแม่ก็คือเดือนสิงหาเนี่ยไปเกี่ยววันพ่อคือเดือนธันวาคมถ้าเอาสิ่งนี้มาบอกให้เป็นทางรอดทางเลือกเกษตรกรแล้วท่านยังไม่สามารถที่จะทำให้ท่านรอดพ้นตรงนี้ไปได้ผมก็บอกว่ามันน่าเสียดายนะครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วครับนะฮะรู้ให้ชัดปฏิบัติให้จริงทำเกษตรไม่จนนะครับช่วยกันดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างและก็รักษาสิ่งแวดล้อมร่วมกันนะครับสวัสดีครับ